สวัสดีครับ พบกับผมบิวตี้อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง เรื่องของการลบภาพนะครับที่อยู่ในเทป Mini DV ด้วยกล้องนะครับ คือ เรื่องเกี่ยวกับเทปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเทปวิดีโอหรือว่าเทปเพลงนะครับ ถ้าเกิดว่าเทปม้วนนั้นเนี่ยมีภาพหรือว่ามีเสียงที่อัดอยู่ก่อนแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่กับกล้องหรือว่าวิทยุนะครับ แล้วอัดภาพหรือว่าเสียงเข้าไปใหม่นะครับ ภาพที่อัดลงไปเนี่ยก็จะเป็นของใหม่เลยนะครับ แล้วก็ภาพเดิมกับเสียงเดิมเนี่ยก็จะหายไปนะครับ เทป Mini DV ก็เหมือนกันนะครับ สามารถที่จะอัดทับกันซ้ำๆได้ แล้วก็สามารถที่จะลบภาพออกได้ด้วยนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการลบ ด้วยกล้องนะครับ คือมันสามารถที่จะลบด้วยเครื่องเล่นก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีเครื่องเล่น ผมก็จะลบด้วยกล้องให้ดูนะครับ กล้องที่ผมจะเอามาลบภาพในม้วนเทปวันนี้ก็จะเป็นกล้องตัวนี้นะครับ เป็นกล้อง Canon นะครับ เอฟ วี เอ็ม สามสิบ นะครับ กล้องตัวนี้ก็เป็นกล้องที่ผมใช้ถ่ายคอนเสิร์ตอยู่ตอนนี้นะครับ อ่า ไม่ได้ใส่แบตนะครับ เสียบสาย ดี ซี อยู่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องใส่เทปเข้าไปก่อนนะครับ อ่า ใส่เทปเข้าไปนะครับผม แล้วเราก็ปิดฝา จากนั้นนะครับ เราก็เปิดกล้องไปที่โหมด playback นะครับผม อ่า เนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยว จะกด play นะครับ เพื่อเล่นเทป อ่า เดี๋ยวผมจะพอสภาพไว้ก่อนนะครับผม อ่า ผมพอสภาพไว้ที่ สี่สิบแปด นาที สิบแปด วินาทีนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะ กรอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้ยังมีภาพนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลบภาพกันนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าวิธีการลบภาพด้วยกล้องของกล้องแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะมีวิธีการลบที่แตกต่างกันไปนะครับ วันนี้จะพูดถึงในส่วนของยี่ห้อ Canon นะครับ อ่า หลังจากที่เราพอสภาพไว้แบบนี้นะครับ เราก็จะต้องกดปุ่มนี้นะครับ เพื่อลบกดปุ่ม Self Timer นะครับ กดลงไปเลย อ่า จากนั้นนะครับเราก็จะกดปุ่ม play นะครับ เพื่อลบนี่นะครับ อ่า อันนี้เริ่มลบแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมพอสภาพไว้ที่ สี่สิบแปด นาที สิบแปด วินาที ผมจะอัดลบ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ก็จะลบทับเวลานั้นไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยว stop นะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูผลกัน อ่า โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะกรอเทปย้อนกลับไปนะครับ และเดี๋ยวจะเล่นเทปให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ยังมีภาพอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะ อันนี้ตัดเป็นจอฟ้าแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ หายไปแล้วครับ ไม่มีภาพนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะกลับมามีภาพ นี่ฮะ กลับมามีภาพแล้วนะครับ อันนี้คือส่วนที่ไม่ได้ลบภาพออกนะครับ อ่ะ โอเค ก็ทำให้ดูเท่านี้นะครับผมก็คือขอย้ำนะครับ วิธีการลบภาพด้วยกล้องนะครับสำหรับเทป Mini DV การลบด้วยกล้อง Canon เนี่ย ก็คือเราจะต้องกดปุ่ม pause เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วถึงกดปุ่ม self timer หลังจากนั้นก็กดปุ่ม play นะครับ เพื่อลบภาพนะครับ อันนี้แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะลบมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ทำให้ดูเท่านี้นะครับผมอ่า แค่นี้ครับ อ่ะโอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการลบภาพในเทป Mini DV ด้วยกล้องนะครับ ซึ่งวันนี้ผมใช้กล้อง Canon นะครับในการลบ ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้เพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเทป Mini DV นะครับ เกี่ยวกับการลบ ซึ่งต้องขอบอกนะครับว่ากล้องแต่ละตัววิธีการลบจะไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ที่ผมทำให้ดูเป็นในส่วนของยี่ห้อ Canon นะครับ อันนี้นี่คือจะเอาไว้ถ่ายคอนเสิร์ตต่อนะครับ เดี๋ยวจะลบตั้งแต่หัวเลยนะครับ โอเคครับ ผมบิวตี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like นะครับ ถ้าสนใจที่จะติดตามช่องของผมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ